ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะผมอ้าวโคตรดีใจอ่ะแป๊บนึงนะ ผู้ติดตามขึ้นนะทุกคนเห็นไหม จาก5คนกลายเป็น11คนนะคะเพราะว่ามีคนโปรโมทนะคะ
เราเล่น Roblox บ้างคะ
<laughs> นี่ไงแป๊บนึงนะ นี่ไงเราติดตามเธอแล้วนะ มาจากช่องที่โปรโมท อ้าว กรีดอะไรวะเนี่ย อี ขอบคุณจ้า ช่องที่โปรโมทเราก็คือ วันนี้เรามาโปรโมทช่องอีกแล้วอย่าไปลืมกดติดตามกันนะ นี่ไงจาก5คนนะคะ18รายการนะคะ โอ้ไม่ใช่หนังผีนะ นี่ไงอันนี้เป็นคลิปใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ฮะดูดี โอ้ อ่ะกดชอบให้แล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหมโอ้ Magic Girl Yuki Gaming
ขอดูหน่อย
นะคะแป๊บนึงสิ อันนี้เราก็ <laughs> เด็กเลวเด็กบี ใช้คำว่าเด็กนรกก็ได้นะ เพื่อนบ้านโหด โอ้ยทุกคนฉันชอบมากเลยอ่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะ like oh เขาคือผู้หญิงหรือผู้ชายวะคือแบบงับครับค่ะ เนี่ยดูดิงับ อยากดู ได้เลยค่ะคนนี้ก็ติดตามเรานะคะทุกคน เนี่ย
เราเล่น Roblox บ้างคะทุกคน
โอ้โห เสียงดังมาก โปรโมทช่องตัวเองอีก นี่ไง นี่ไงคนนี้นาเรีย เราติดตามเธอเร็วเด้อว่าจะเธอที่โปรโมทเธอ นี่ไง อะไรวะ ติ๊งตังนะ
หยุด หยุด หยุด
ไง
หยุดหยุดหยุด
ได้ความยินดีครับ
หยุด
เนี่ยคือแบบเขาคือผู้หญิงผู้ชาย
หยุด
เหรอ เขาคือผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะเขาคืองับ งับแล้วก็ค่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเนี่ย
ขอ
อันนี้นะคะเป็นคนนี้นะ เยอะมากเลยแป๊บนึงแป๊บนึง โหดูดิ แล้วเขาก็ไม่บอกนะคะว่า เขาเนี่ยจะโปรโมทเอ้ยเขาบอกแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะลงอัพคลิปดึกมากเลยตอนนี้เป็นเวลาเนี่ยเห็นไหม แป๊บนึง นี่ค่ะ คลิป เนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันอ๋อ เนี่ยทุกคนเห็นไหม น่ะ 1 เอ้ย 2 ทุ่มเอ้ย 3 ทุ่มค่ะ จูซี่วาลาวันเลดาพัน คือแบบว่า นี่ไงโอ้โหคนเม้นเยอะแล้วเราไม่ต้องมาพิมพ์เองแล้วดูค่ะคน คือเราพิมพ์เองนะคะ ช่องนี้ อันนี้ปะ ต้องหาอ๋ออันนี้เราปิดไว้นะฮะ
เนาะเราก็จะมา
นี่ไง นี่ไง แต่ว่าเราลบไปแล้วนะคะ
ฉันไม่เก็บเหรียญ
นี่ไง
ฉันไม่เก็บ
นี่ทุกคนเราพิมพ์เองแล้วช่องที่ถ่ายสกูก็ต่อจ้า แค่นี้ ที่เราแบบว่าติ๊งตองเองนะคะเพื่อ แป๊บนึงแป๊บนึง ทุกคนเราดีใจมากเลยที่ผู้ติดตามขึ้น โคตรดีใจเลยอ่ะอันนี้ก็คือ Magic Girl อ๋อเราไม่มีภาพปูพื้นหลังนี่หว่าแป๊บนึงนะ เราขออันนี้ก็ไปดูกันด้วยนะคะ ไม่มีเหรออ๋อนี่ไง ก็มีเยอะมากเลยอ่ะ เย้ เคยเปิดหน้าแล้วนะ ตื้อตื้อ หนุ่มวายหนุ่มวาย We are the love sick girl We are the love now I do now เอันนี้ก็ได้ รอหรือเปล่าต้องรอโอเคค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง <coughs> โอเคค่ะทุกคนก็นี้นะคะ เราต้องขอลาไปก่อนนะ ลงคลิปดึกไปหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ มา สำหรับ ผู้ติดตาม 11 คนก็ต้องขอ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเนาะบ๊ายบายค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ไปช่องโปรโมท นะคะ ไปดูนะ อันนี้เราไม่ได้ส่งลิงก์ไว้อะแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะทุกคนแป๊บนึงนะ โอเคค่ะทุกคนเราไปคัดลอกลิ้งค์แล้วนะคะ แล้วก็จะ จบไปเพียงแค่นี้ค่ะทุกคนบ๊ายบาย